สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำแกงส้มปลากระพงหม้อใหญ่สำหรับทำขายนะคะ ขั้นตอนแรกคือใส่น้ำลงไปครึ่งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงส้มค่ะ ใส่กะปินะคะ แล้วก็มะขามเปียกค่ะ วันนี้นะคะแตงจะใช้หม้อเบอร์ 36 ค่ะ ใส่น้ำประมาณเกือบๆครึ่งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงครึ่งกิโล ใส่กะปิ 300 กรัม ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ประมาณ 1 กำมือค่ะ แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ตั้งไฟจนกว่าน้ำจะเดือดนะคะ หลังจากที่เราตั้งไฟไปแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะปรุงรสก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ทั้งหมด 3 ทัพพีนะคะ ทัพพีลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ วันนี้ใช้เป็นเกลือเม็ดนะคะ ทั้งหมด 5 ช้อนชาค่ะ คนให้เกลือกับน้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้น้ำเดือดค่ะ น้ำเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ ก็จะใส่ยอดมะพร้าวลงไปก่อนค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ให้น้ำเดือดอีกรอบนึงค่ะ แล้วถึงจะใส่ปลานะคะ ใช้ยอดมะพร้าวทั้งหมดนะคะ 1.5 กิโลค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เลือกเอาเฉพาะส่วนที่อ่อนๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ วันนี้เราใช้ปลากระพงทั้งหมด 5 กิโลนะคะ ผสมกันทุกส่วนค่ะ ทั้งส่วนท้อง ส่วนเนื้อ แล้วก็ส่วนหัวนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีพอดีนะคะ ถ้าหั่นเล็กเกินไปเวลาแกงเขาก็จะเป็นผงค่ะ แต่ถ้าหั่นใหญ่เวลาตักขายเราก็จะตักยากนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปเรื่อยๆนะคะ ใส่จนกว่าจะหมด 5 กิโลนะคะ หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วก็คือตั้งทิ้งไว้เฉยๆนะคะ ห้ามคนห้ามทำอะไรเด็ดขาดนะคะ เพราะไม่นั้นแกงของเราก็จะคาวนะคะ หลังจากที่ใส่เนื้อปลาเสร็จก็คือแตงตั้งทิ้งไว้เลยค่ะ แล้วไปทำอย่างอื่นนะคะ พอแกงเริ่มเดือดนะคะ เนื้อปลาเริ่มลอยขึ้นมา ก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ น้ำมะนาวนะคะ แตงจะใส่หม้อลักษณะอย่างนี้นะคะ ครึ่งหม้อค่ะ เพราะว่าเราใส่มะขามเปียกไปแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ ก็แล้วแต่ชอบค่ะ ว่าใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ วันนี้เราก็ใส่นะคะ ใส่นิดหน่อยค่ะ พอเนื้อปลาสุกดีแล้วนะคะ เขาก็จะมีฟองขึ้นมาแบบนี้เล็กน้อยค่ะ ก็ช้อนทิ้งออกนะคะ น้ำแกงของเราก็จะได้ใสๆน่าทานค่ะ สำหรับเวลาตักขายนะคะ เราขายออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นแกง1หม้อนี้นะคะ เราก็จะมีออเดอร์ลูกค้าครบแล้วทั้ง1หม้อนะคะ เราก็จะนั่งตักที่บ้านนะคะ ในขั้นตอนการตักของแตงก็คือแตงจะตักเนื้อปลาแล้วก็เนื้อผักนะคะ ให้เสร็จก่อนและหลังจากนั้นก็ค่อยตักน้ำแกงใส่นะคะ มันจะได้เท่ากันทุกถุงค่ะ เนื้อส่วนท้องนะคะ คือส่วนที่อร่อยที่สุดสำหรับปลากระพงนะคะ แตงก็จะพยายามตักคละๆนะคะ ให้ได้เหมือนๆกันทุกถุงค่ะ